ค่ะวันนี้ก็กราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกับช่องน้องนิชาพระบ้านอีกเช่นเคยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า น้องนิชาพระบ้านนะคะ สนใจติดต่อนะคะ แอดไลน์ได้โทรเบอร์ได้นะคะ 0979924572 นะคะพี่ๆจะโทรเบอร์หรือจะแอดไลน์มาสอบถามรูปเพิ่มเติมกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋ามีเก็บเงินปลายทางให้พี่ๆทุกรายการเลยนะคะ สนใจรายการไหนนะคะ สายด่วนสายตรงกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆสายด่วนสายตรงกันได้เลยนะคะ EP วันนี้นะคะ ก็เป็น EP ที่ 161 นะจ๊ะพี่ๆจ๋า EP ที่ 161 นะคะ รายการละ 150 บาทนะจ๊ะพี่ๆรายการละ 150 บาท มีค่าจัดส่งบ้านละ 50 บาทนะคะ พี่ๆสนใจรายการไหนนะคะ ทักทายกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าอยากได้รูปเพิ่มเติมแอดไลน์กันมาได้เลยนะจ๊ะพี่ๆรายการที่1นะคะ พี่ๆจ๋ารายการที่1นะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะ รายการนี้นะคะ สวยๆแบบนี้นะคะพี่ๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพระบ้านพระเหมานะคะ ราคาแบ่งปันให้พี่ๆเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าราคาแบ่งปันกันเลยนะคะ พี่ๆรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่1นะคะ เก่าๆแบบนี้สวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่1นะจ๊ะพี่ๆจ๋าต่อมารายการที่2รายการที่2เป็นพระปิดตาหลวงพ่อโตนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นของวัดเนินชลบุรีนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการนี้นะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ พี่ๆสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พระปิดตานะคะ หลวงพ่อโตวัดเนินชลบุรีนะคะ พี่ๆรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่2นะคะ พี่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆรายการที่2นะคะ สนใจรายการไหนก็ทักทายกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆทักทายน้องนิชากันได้เลยนะคะ พี่ๆจ๋าต่อมารายการต่อมารายการที่3รายการที่3นะคะ พี่ๆจ๋ารายการนี้นะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่จีนวัดท่าราชนะคะ พี่ๆรายการนี้นะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พระปิดตานะคะ หลวงปู่จีนวัดท่าราชนะคะ รายการนี้นะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้นะคะ พี่ๆสนใจนะคะ สายด่วนสายตรงกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆสายด่วนสายตรงกันเข้ามาได้เลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่3นะคะพี่ๆสนใจรายการไหนนะคะ แบ่งปันกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าแบ่งปันน้องนิชากันได้เลยนะคะ 0979924572 นะคะพี่ๆโทรได้แอดไลน์ได้นะคะ เป็นเบอร์เดียวกันนะคะ พี่ๆรายการละ150 บาททุกรายการเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า150 บาททุกรายการเลยนะจ๊ะมีค่าจัดส่งบ้านละ50 บาทนะคะ พี่ๆสนใจรายการไหนทักกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆต่อมารายการที่4รายการที่4เป็นพระปิดตาไม่ทราบที่นะคะ รายการนี้นะคะ เก่าๆโบราณโบราณแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆเก่าๆโบราณโบราณกันเลยนะคะ พี่ๆรายการนี้นะคะ พระปิดตาเก่าไม่ทราบที่นะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ ติดต่อกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าติดต่อน้องนิชากันได้เลยนะคะ รายการนี้นะคะ สนใจรายการนี้รายการนี้เป็นรายการที่4นะคะ เป็นพระปิดตาเก่าๆนะคะ โบราณนะคะ ไม่ทราบที่นะคะ รายการนี้นะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ แบ่งปันน้องนิชาได้เลยนะจ๊ะพี่ๆแบ่งปันน้องนิชาได้เลยนะคะ ต่อมารายการต่อมา รายการที่5เป็นพระขุดสระใหญ่นะคะ ของหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะคะ รายการนี้นะคะ เก่าๆโบราณโบราณแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเก่าๆโบราณโบราณแบบนี้นะคะ ของหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะคะ พี่ๆสนใจรายการนี้นะคะ รายการที่5นะคะ พี่ๆสวยๆเก่าๆแบบนี้นะคะ ของชาวสมุทรปราการนะคะ พี่ๆจ๋าของชาวสมุทรปราการนะคะ รายการนี้นะคะ ไม่ควรพลาดกันเลยนะจ๊ะพี่ๆไม่ควรพลาดกันเลยนะคะ เป็นขุดสระนะคะ ของหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะคะ พี่ๆรายการนี้นะคะ รายการที่5นะคะ พี่ๆจ๋ารายการที่5นะคะ พี่ๆต่อมารายการที่6รายการที่6เป็นลิงนะคะ เป็นลิงเนื้อผงยาเก่าไม่ทราบที่นะคะ รายการนี้นะคะ เก่าๆโบราณโบราณแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเก่าๆโบราณโบราณแบบนี้ไม่ทราบที่นะคะ สนใจนะคะ แบ่งปันกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าแบ่งปันน้องนิชากันได้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ ราคาแบ่งปันให้พี่ๆเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าราคาแบ่งปันกันเลยนะจ๊ะพี่ๆรายการนี้นะคะ เป็นลิงนะคะ เป็นลิงเก่าๆแบบนี้นะคะ เป็นเนื้อผงยาเก่าๆเลยนะคะ พี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่6นะคะ พี่ๆรายการที่6นะคะ ต่อมารายการที่7รายการที่7นะคะ เป็นพระแจกแม่ครัวนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นพระหลวงปู่สุขนะคะ พิมพ์แจกแม่ครัวนะคะ ของวัดปากคลองมะขามเฒ่านะจ๊ะพี่ๆจ๋าสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นพระโบราณโบราณนะคะ พี่ๆให้หลวงปู่สุขนะคะ เอาไว้แจกแม่ครัวนะคะ ที่มาช่วยงานที่วัดนะคะ พี่ๆจ๋ารายการนี้นะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆเป็นพระนะคะ เป็นพระพิมพ์แจกแม่ครัวนะคะ รายการนี้นะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้รายการที่7นะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการนี้เป็นรายการที่7นะคะ ต่อมารายการที่8รายการที่8เป็นพระรอดนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นพระรอดเนื้อสีเขียวนะคะ เก่าๆแบบนี้นะคะ พี่ๆกุมหาวันนะคะ พี่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ แบ่งปันกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าแบ่งปันน้องนิชากันได้เลยนะคะ รายการนี้นะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆราคาแบ่งปันให้พี่ๆเลยนะจ๊ะพี่ๆราคาแบ่งปันกันเลยนะจ๊ะรายการนี้นะคะ เป็นพระรอดนะคะพี่กุมหาวันนะคะ รายการนี้นะคะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆจ๋าเก่าๆเนื้อสีเขียวแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่8นะคะ พี่ๆสนใจรายการไหนนะคะสายด่วนสายตรงกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆสายด่วนสายตรงกันได้เลยนะคะ รายการที่8นะคะพี่ๆต่อมารายการที่9รายการที่9นะคะ เป็นพระเนื้อผงนะคะ ของหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นของหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะคะ เป็นพระเนื้อผงโบราณโบราณแบบนี้นะคะพี่ๆสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสวยๆเก่าๆแบบนี้นะคะ ราคาแบ่งปันให้พี่ๆเลยนะจ๊ะพี่ๆราคาแบ่งปันกันเลยนะคะ มาอุดหนุนน้องนิชากันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋ามาอุดหนุนน้องนิชากันได้เลยนะคะพระบ้านพระเหมานะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ แบ่งปันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าแบ่งปันกันไปได้เลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่9นะคะพี่ๆรายการที่9นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสวยๆเก่าๆแบบนี้นะคะ รายการที่9ต่อมารายการที่10กันบ้างนะคะ พี่ๆรายการที่10นะคะ พี่ๆเป็นพระคงลำพูนนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นเนื้อสีดำแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆจ๋า เนื้อออกดำๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆพระคงลำพูนนะคะ รายการนี้นะคะ เก่าๆแบบนี้นะคะ พี่ๆเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆจ๋าสนใจนะคะ สายด่วนสายตรงกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆสายด่วนสายตรงมาหาน้องนิชากันได้เลยนะคะ รายการนี้นะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆจ๋ารายการนี้เป็นรายการที่10นะคะ พี่ๆสนใจนะคะ ติดต่อกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆต่อมารายการที่11รายการที่11นะคะ รายการนี้นะคะ เป็นเหรียญหล่อนะคะ ของหลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาวนะคะ รายการนี้นะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้นะคะ พี่ๆจ๋าสวยๆเก่าๆแบบนี้นะคะ เป็นเหรียญหล่อนะคะ ของหลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาวนะพี่ๆเก่าๆโบราณโบราณกันแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเก่าๆโบราณโบราณกันแบบนี้นะคะ พี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่11นะคะพี่ๆรายการที่11นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆต่อมารายการที่12รายการที่12นะคะ รายการนี้นะคะ เป็นเหรียญหล่อนะคะ รายการนี้นะคะ พระพุทธบาทนะคะ ของวัดเขาบางทรายนะคะ พี่ๆรายการนี้นะคะ วัดเขาบางทรายนะคะชลบุรีนะคะ พี่ๆเก่าๆโบราณโบราณแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆจ๋าเก่าๆโบราณโบราณกันแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่12นะคะพี่ๆสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อมารายการที่13รายการที่13นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อโตนะคะ วัดพนังเชิงนะคะ รายการนี้นะคะ กุเก่าแบบนี้นะคะ พี่ๆจ๋าวัดพนังเชิงกุเก่านะคะ เก่าๆโบราณโบราณแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆสวยๆแบบนี้นะคะ เหรียญหล่อโบราณโบราณนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการที่13นะคะ พี่ๆสนใจรายการไหนนะคะ ทักทายกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าทักทายน้องนิชากันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆรายการที่13นะคะ สนใจรายการไหนก็ทักทายกันได้เลยนะคะ ต่อมารายการที่14รายการที่14นะคะ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะ เหรียญหล่อนะคะ ของหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะ พี่2502นะคะ พี่ๆจ๋าปี2502นะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เหรียญหลวงปู่ไข่นะคะ รุ่นแรกนะคะ พี่ๆรายการนี้นะคะ เป็นเหรียญหล่อนะคะ รุ่นแรกของหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการนี้นะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆดูให้ชอบดูให้ใช่นะคะ ถูกใจก็มาอุดหนุนน้องนิชากันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋ามาอุดหนุนน้องนิชากันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่14นะคะพี่ๆรายการที่14นะคะ ต่อมารายการที่ 15รายการที่15เป็นเหรียญหลวงพ่อหน่ายนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อหน่ายนะคะ วัดบ้านแจ้งนะคะ รายการนี้นะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้นะคะ อยุธยานะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการนี้นะคะ เก่าๆเก็บๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆเก่าๆเก็บๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเหรียญหลวงพ่อหน่ายนะคะ วัดบ้านแจ้งนะคะ รายการที่15นะคะพี่ๆรายการที่15นะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ ราคาแบ่งปันให้พี่ๆเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าราคาแบ่งปันกันเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการนี้เป็นรายการที่15นะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆต่อมารายการที่16รายการที่16นะคะ เป็นเหรียญหล่อนะคะ ของหลวงพ่อสวงวัดชีปะขาวนะคะ รายการนี้นะคะ เหรียญหล่อโบราณโบราณของหลวงพ่อสวงนะคะ พี่ๆรายการนี้นะคะ หล่อกันโบราณโบราณแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆเก่าๆแบบนี้นะคะ วัดชีปะขาวนะคะ พี่ๆสนใจรายการไหนนะคะ ติดต่อกันได้เลยนะคะ พี่ๆติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ เหรียญหล่อเก่าๆสวยๆแบบนี้นะคะ ติดต่อน้องนิชาได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าอยากได้รูปเพิ่มเติม add ไลน์กันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆ add ไลน์มาสอบถามกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่16นะคะพี่ๆจ๋าต่อมารายการที่17รายการที่17เป็นพระซุ้มกอนะคะ รายการนี้นะคะ เนื้อออกดำๆนะจ๊ะพี่ๆเนื้อออกสีดำๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆพระซุ้มกอเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆราคาแบ่งปันให้พี่ๆเลยนะจ๊ะพี่ๆราคาแบ่งปันกันเลยนะจ๊ะพี่ๆรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่17นะคะพี่ๆสนใจรายการไหนนะคะ สายด่วนสายตรงกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆต่อมารายการที่18รายการที่18นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ รายการนี้นะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้นะคะ พี่ๆเป็นพิมพ์สามชายนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเป็นพิมพ์สามชายนะคะ รายการนี้นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ พี่ๆจ๋ารายการนี้เป็นรายการที่18นะคะ พี่ๆสนใจรายการไหนก็ทักทายกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าทักทายน้องนิชาได้เลยนะคะ ต่อมารายการที่19รายการที่19เป็นนางกวักของหลวงพ่ออิ่มนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นนางกวักหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขานะคะ สุพรรณบุรีนะจ๊ะพี่ๆรายการนี้นะคะ สุพรรณบุรีนะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ราคาแบ่งปันให้พี่ๆเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าราคาแบ่งปันกันเลยนะคะ รายการนี้นะคะพับเป็นนางกวักนะคะ ของหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขานะคะ สุพรรณบุรีนะจ๊ะพี่ๆจ๋าต่อมารายการที่20รายการที่20เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะ รายการนี้นะคะ เก่าๆโบราณโบราณกันเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเก่าๆโบราณโบราณแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ วัดดอนยายหอมนะคะ รายการที่20นะคะพี่ๆรายการที่20นะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ พี่ๆจ๋าสวยๆแบบนี้นะคะ แบ่งปันกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆแบ่งปันน้องนิชาได้เลยนะคะ รายการที่20นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะ ต่อมารายการที่ 21 รายการที่ 21 นะคะพี่ๆรายการนี้นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อจงนะคะ วัดหน้าต่างนอกนะคะ รายการนี้เลี่ยมกรอบมาให้แบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆเลี่ยมกรอบกันมาแบบนี้เลยนะคะพี่ๆเป็นรูปหล่อหลวงพ่อจงนะคะ วัดหน้าต่างนอกนะคะ เก่าๆโบราณโบราณแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆจ๋ามาพร้อมกรอบแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆสวยๆแบบนี้นะคะ ราคาแบ่งปันเลยนะจ๊ะพี่ๆรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 21 นะคะพี่ๆรายการที่ 21 นะคะ ต่อมารายการที่ 22 รายการที่ 22 นะคะ เป็นอันนี้เป็นรูปหล่อนะคะ ของหลวงพ่อเดิมนะคะ รายการนี้นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมปั๊มซ้ำนะคะ วัดหนองโพนะคะ พี่ๆมาพร้อมกรอบสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋ามาพร้อมกรอบสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ 22 นะคะ พี่ๆรายการที่ 22 นะคะ สนใจนะคะ แบ่งปันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าแบ่งปันน้องนิชากันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 22 นะคะ พี่ๆรูปเหมือนปั๊มซ้ำนะคะ ของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะ พี่ๆมาพร้อมกรอบสวยๆแบบนี้เอาไปขึ้นคอของใช้งานกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเอาไปขึ้นคอของใช้งานกันได้เลยนะคะ ต่อมารายการที่ 23 รายการที่ 23 นะคะ เป็นหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่นะคะ รายการนี้นะคะเลี่ยมกรอบโบราณโบราณมาแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆเลี่ยมกรอบโบราณมาแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่นะคะ รายการนี้นะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะรายการนี้นะคะ สนใจนะแบ่งปันกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าแบ่งปันน้องนิชาได้เลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 23 นะคะ พี่ๆจ๋าต่อมารายการที่ 24 รายการที่ 24 นะคะ เป็นพระศิวลีนะคะ ของหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะคะ รายการนี้นะคะ มาพร้อมกรอบแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆได้ไปพร้อมกรอบแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆจ๋าพระศิวลีหลวงปู่โตนะคะ วัดประดู่ฉิมพีนะคะ รายการนี้นะคะ ราคาแบ่งปันให้พี่ๆเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าราคาแบ่งปันกันเลยนะคะ พี่ๆรายการที่ 24 นะคะ ราคา 150 บาทนะคะ พี่ๆรายการละ 150 บาทนะคะ พี่ๆมีค่าจัดส่งบ้านละ 50 บาทนะคะ สนใจรายการไหนก็ทักทายได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าทักทายกันได้เลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 24 นะคะ พระศิวลีหลวงปู่โตนะคะ ต่อมารายการที่ 25 รายการที่ 25 เป็นพระผงรูปเหมือนนะคะ ของหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นเนื้อผงนะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆจ๋าพระผงนะคะนี่นะคะ ฐานมีตะกรุดของหลวงปู่โตด้วยนะจ๊ะพี่ๆฐานมีตะกรุดของหลวงปู่โตด้วยนะคะ รายการนี้นะคะ สุดคุ้มเลยนะจ๊ะพี่ๆราคานี้สุดคุ้มเลยนะคะ พี่ๆแบ่งปันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าแบ่งปันน้องนิชากันได้เลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 25 นะคะพี่ๆรายการที่ 25 นะคะพี่ๆพระผงรูปเหมือนนะคะ ของหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะคะ พร้อมตะกรุดใต้ฐานแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าพร้อมตะกรุดใต้ฐานแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆต่อมารายการที่ 26 รายการที่ 26 เป็นพระสมเด็จนะคะ รายการนี้นะคะ พิมพ์ฐานคู่นะคะ รายการนี้นะคะ ของหลวงพ่อโหน่งวัดคลองมะดันนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะ เป็นพระเนื้อดินพระสมเด็จนะคะพี่ๆเป็นพระสมเด็จเนื้อดินนะคะ ของหลวงพ่อโหน่งนะคะ รายการนี้นะคะ สวยๆแบบนี้นะคะพี่ๆเลี่ยมกรอบมาแล้วนะคะพี่ๆพิมพ์ฐานคู่นะจ๊ะพี่ๆจ๋าเป็นพิมพ์ฐานคู่แบบนี้นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าแบ่งปันกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆแบ่งปันน้องนิชากันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 26 นะคะพี่ๆรายการที่ 26 นะคะ ต่อมารายการที่ 27 รายการที่ 27 นะคะ เป็นพระสมเด็จตาโล่ตำรวจนะคะ รายการนี้นะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นพระสมเด็จตาโล่ตำรวจนะคะ เลี่ยมกรอบมาแล้วนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเอาไปขึ้นคอของใช้งานกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆเอาไปขึ้นคอของใช้งานกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการนี้นะคะ รายการที่ 27 นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อมารายการที่ 28 รายการที่ 28 นะคะ เป็นพระสมเด็จไม้แกะนะคะ แกะโบราณโบราณกันเลยนะคะ พี่ๆจ๋ารายการนี้นะคะ แกะกันโบราณโบราณแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆพระสมเด็จไม้แกะนะคะ รายการนี้นะคะ โบราณเก่าๆแบบนี้นะคะ ติดต่อกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการที่ 28 นะคะ พี่ๆติดต่อน้องนิชากันได้เลยนะคะ พี่ๆต่อมารายการที่ 29 รายการที่ 29 นะคะ พี่ๆรายการนี้นะคะ เป็นพระปู่หนังนะคะ ของหลวงพ่อเนียมวัดน้อยนะคะ รายการนี้นะคะ เก่าๆโบราณโบราณแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆเลี่ยมกรอบมาแบบเปิดอย่างนี้นะจ๊ะพี่ๆจ๋ามีกรอบแบบกรอบเลี่ยมกรอบแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆหลวงพ่อเนียมวัดน้อยนะคะ รายการนี้เป็นปู่หนังนะคะ รายการนี้เป็นปู่หนังของหลวงพ่อเนียมวัดน้อยนะคะ แบ่งปันน้องนิชากันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าแบ่งปันกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ 29 นะคะ พี่ๆเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆต่อมารายการที่ 30 รายการที่ 30 นะคะ เป็นประหลัดขิกนะคะ เป็นประหลัดขิกโบราณโบราณเก่าๆแบบนี้นะคะ พี่ๆไม่ทราบที่นะคะ สวยๆเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆประหลัดขิกนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 30 นะคะ พี่ๆสนใจรายการไหนก็สายด่วนสายตรงกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสายด่วนสายตรงกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ 30 นะคะ พี่ๆต่อมารายการที่ 31 รายการที่ 31 นะคะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะ รายการนี้นะคะของวัดระฆังนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเก่าๆสวยๆแบบนี้นะคะ พี่ๆเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะคะ สนใจรายการนี้นะคะ ทักทายได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าทักทายน้องมาได้เลยนะคะ พี่ๆสวยๆเก่าๆแบบนี้นะคะพี่พร้อมกรอบแบบเปิดนะคะ น่าจะผ่านการใช้งานจากเจ้าของเดิมมาแล้วนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการนี้นะคะ น่าจะผ่านการใช้งานจากเจ้าของเดิมมาแล้วนะคะ พี่ๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆรายการที่ 31 นะคะ พี่ๆต่อมารายการที่ 32 รายการที่32นะคะเป็นพระสมเด็จไพ่ตองนะคะเนื้อผงยาจินดามณีนะคะของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะจ๊ะพี่ๆรายการนี้นะคะเป็นพระสมเด็จไพ่ตองนะคะของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆเป็นเนื้อผงยาจินดามณีนะคะรายการที่32นะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่32นะคะสนใจรายการไหนก็ทักทายได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าต่อมารายการที่33รายการที่33นะคะเป็นพระยอดขุนพลนะคะรายการนี้นะคะกู่ศาลเจ้านะคะเชียงใหม่นะคะทางภาคเหนือนะจ๊ะพี่ๆจ๋ายอดขุนพลทางภาคเหนือนะคะกู่ศาลเจ้านะคะพี่ๆจังหวัดเชียงใหม่นะคะสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆยอดขุนพลโบราณโบราณแบบนี้นะคะแบ่งปันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าแบ่งปันกันได้เลยนะคะต่อมารายการที่34รายการที่34นะคะเป็นพระปิดตาสามเกลอนะคะเนื้อผงคุกลักนะคะของหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะคะรายการนี้นะคะนี่นะคะมีสามองค์ติดกันนะคะพี่ๆเป็นเขาเรียกว่าพระปิดตาสามเกลอนะคะของหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะคะรายการนี้นะคะเก่าๆสวยๆแบบนี้นะคะพี่ๆเก่าๆสวยๆกันแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเป็นพระปิดตานะคะของหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะคะเก่าๆเก็บๆแบบนี้นะคะพี่ๆจ๋าราคาแบ่งปันให้พี่ๆเลยนะจ๊ะพี่ๆราคาแบ่งปันกันเลยนะคะพี่ๆจ๋ารายการนี้นะคะเป็นรายการที่34นะคะพี่ๆต่อมารายการสุดท้ายและท้ายสุดนะคะพี่ๆจ๋ารายการสุดท้ายและท้ายสุดนะคะรายการนี้นะคะเป็นตะกรุดนะคะพี่ๆเป็นตะกรุดคู่นะคะของหลวงพ่อกั่นนะคะรายการนี้นะคะเก่าๆแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆจ๋าเก่าๆแบบนี้นะคะพี่ๆเป็นตะกรุดของหลวงพ่อกั่นนะคะพี่ๆเขาเรียกว่าตะกรุดคู่นะคะรายการนี้นะคะได้ไปสุดคุ้มเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าได้ไปสุดคุ้มแบบนี้เลยนะคะเป็นตะกรุดคู่นะคะของหลวงพ่อกั่นนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆรายการนี้นะคะสนใจนะคะแบ่งปันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าแบ่งปันน้องนิชากันได้เลยนะคะสนใจรายการไหนก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะจ๊ะพี่ๆน้องนิชาพาบ้านนะคะสนใจติดต่อนะคะโทรได้แอดไลน์ได้นะคะเป็นเบอร์เดียวกันนะคะพี่ๆ0979924572นะคะพี่ๆจ๋าจะโทรมาหรือจะส่งแอดไลน์มาสอบถามรูปเพิ่มเติมกันได้นะคะพี่ๆสนใจรายการไหนนะคะติดต่อน้องนิชาได้เลยนะจ๊ะพี่ๆมีบริการเก็บเงินปลายทางให้พี่ๆทุกรายการเลยนะคะพี่ๆสำหรับ EP วันนี้นะคะก็เป็น EP ที่161นะคะพี่ๆ161นะคะพี่รายการละ150 บาทมีค่าจัดส่งบ้านละ50 บาทนะคะหากพี่ๆสนใจรายการไหนก็สายด่วนสายตรงมาหาน้องได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋ามาอุดหนุนพระน้องนิชากันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสำหรับวันนี้น้องต้องขอกราบลาพี่ๆไปเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ